สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ วันนี้ KruFai จะพาทุกคนนะคะ มาสัมผัสบรรยากาศของร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เป็นทางผ่านที่จะไปโรงเรียนพอดีนะคะ ซึ่งใครที่แวบเข้ามาเนี่ยก็คือไม่ไกลเลยนะคะ ประมาณ กี่กิโลอะนะคะ ยังไม่ถึงบ้านหมากย่าทุกคนถ้าเข้ามาจากสี่แยกหนองวัวซอนะคะ เข้ามาทางที่จะไปโรงเรียน KruFai อะ น่าจะประมาณ 2-3 กิโลไม่เกินนี้นะคะ แบบ แล้วบรรยากาศดีมากเราอะเล็งไว้ทุกวันเลยเราขับรถผ่านนะคะแล้ววันนี้เขาเปิดให้บริการแล้วนะคะ ทุกคนเราจะไปชมข้างในว่าเป็นยังไงกันนะคะไปดูกัน นี่ค่ะแวนาคาเฟ่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ อุ๊ยเขามีรถด้วยทุกคนดูน่ารักมากเลย โอ้ย เรามาคนเดียวนะก็จะถ่ายรูปไม่ได้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปอุดหนุนข้างในดูนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากนะเราแต่งร้านได้น่ารักมากเลยอะเราขับผ่านทุกวันเราเล็งทุกวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะคะ ทุกคน นี่ค่ะแวนาคาเฟ่ ไปเราเข้าไปอุดหนุนบรรยากาศในร้านดูซิว่าเป็นยังไงนะคะ เราไม่รู้ด้วยนะว่าเขามีกับข้าวอะไรหรือเปล่านะ เข้าทางนี้ได้ไหมอะ ไปดูกัน อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ คนดู แล้วเราจะไปชิมอุ้ยคนที่นี่เขามีแบบเป็นกับข้าวด้วยนะเรายังไม่ทานข้าวมาพอดีนะคือเราหิวมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอเป็น <laughs> ข้าวไข่เจียวแล้วกันนะคะค่ะ พอดีไม่ทานข้าวมา ทุกคนเราได้แล้วเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ แล้วก็เอสปันนะ อุ้ยมีน้องด้วยน้องน่ารักคนเราสั่งเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปนั่งรออยู่ข้างนอกนะคะ นี่ทุกคนเรามารอบรรยากาศข้างนอกเฮ้ยบรรยากาศในร้านดีมากเลยทุกคนเอาจริงใคร ที่มานะ คือเรายังไม่รู้ว่าเครื่องดื่มเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราขอลองดื่มเอสปั่นก่อนตอนนี้เราสั่งเอสปั่นกับ ไม่รู้จะกินข้าวอะไรก็เลยสั่งเป็นข้าวไข่เจียวนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอเครื่องดื่มมาก่อนเราจะได้รู้เราจะได้ spoil ได้ว่ามันอร่อยมันแซ่บมัน เข้มข้นแค่ไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวระหว่างที่เรารออาหารกับรอเครื่องดื่มนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะมันดีมากเอาจริงๆเราอะเห็นพัฒนาการของร้านทุกวันเพราะเราขับผ่านทุกวันเลยนะเราก็แบบเล็งเลยว่าถ้ามันเปิดวันไหนอะเราจะมาแวะมาอุดหนุนนะคะซึ่งไม่ผิดหวังจริงๆเดี๋ยวครูฝ้ายจะพาทุกคนดูบรรยากาศรอบร้านนะคะ ที่จอดรถก็กว้างมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ดูอุ๊ยมีความน่ารักอะดอกไม้ปลูกเต็มเลย <laughs> ทุกคนตรงนั้นมีสะพานด้วย เดี๋ยว มีเป็นที่ให้นั่งนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆ โอ้โห นี่ข้างหลังก็มีอ่ะ อุ๊ยบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อันนี้มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ ห้องน้ำ อุ๊ยทุกคนดูบรรยากาศ โอ้นี่ค่ะ ชมนกชมไม้ มีท้องนาเขียวขจี อุ้ย ดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปตรงสะพานตรงนั้นเนาะ เสียดายเรามาคนเดียวนะ เราก็เลยไม่รู้จะถ่ายรูปยังไงนะคะทุกคน ถ่ายเป็นวิดีโอไปฝากทุกคนก็แล้วกันนะ คือกระเป๋าก็วางไว้ตรงนั้นคือไม่ได้แคร์เลยนะคะเนี่ย อุ๊ยทุกคน เราลงมาดูตรงนี้ค่ะ อุ๊ยบรรยากาศดีมาก อ๋อสะพานมันต้องเราต้องลงทางนู้นแน่นอนเลยอะถึงจะไปตรงนั้นได้นะคะ อุ๊ยเราเห็นน้องๆอยู่ตรงนั้นทุกคนเราจะไปวานให้น้องๆถ่ายรูปให้เรานะ <laughs> ไปลุยกัน นี่น้องๆน้องๆมาถ่ายรูปเล่นพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้น้องๆถ่ายรูปให้เราด้วยจริงๆทุกคนแต่ก่อนที่เราจะถ่ายรูปเรามาดูสะพานตรงนี้ก่อน มันเลิศมากค่ะทุกคนดู อุ๊ยมีเรือด้วยมีความเรือค่ะ มีความเรือ อุ้ยน่ารัก ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ คือเดินลงไปตรงนู้นก็ยังได้อะค่ะ เป็นท้องนา อันนี้เป็นแบบ คลองน้ำ ซึ่งเพื่อนสร้างเองนะเนี่ยเห็นไหมคะ เพื่อนแบบตั้งใจทำให้มัน อันนี้เลยอะสุดยอดอะ ชอบ ทุกคนเราไม่คิดว่าเราจะเจอ <laughs> อันนี้เป็นญาตินี่แหละนะคะ คือเราตั้งใจว่าจะเดินมาหาน้องกลุ่มนี้แหละ เพื่อให้น้องถ่ายรูปให้นะคะ แล้วก็เผอิญว่านี่รู้จักกัน โอเค thank you so much นะคะ คนมาได้นะ จริงๆ เดี๋ยวเราจะบอกว่าเมื่อกี้เรา <laughs> ลงไปถ่ายรูปในเรือนั้นด้วย น่ารักมาก ทุกคนครบสูตรแล้วค่ะ เรามีข้าวไข่เจียว แล้วก็มีเอสปั่นนะคะ แล้วดูความน้ำเย็นน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเราจะขอตัว have lunch ก่อนนะคะ ทานข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคน มา ข้าวไข่เจียว เราไม่รู้จะกินอะไร เราเอาที่เซฟสุดก่อนก็คือข้าวไข่เจียว ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยว เราขอพันแขนเสื้อ แขนเสื้อจะโดนไข่อ่ะ นี่ เรียบร้อย ข้างหนึ่ง โอ้ย ความย่อยของเสื้อ พันเข้าไป ห้ามให้เป็นอุปสรรคต่อการกินนะคะ เรียบร้อย นะ ไอ้ ซาบิซา นี่เลย ว้าว อิตาดากิมัส กินแล้วนะคะ โอ้ย เป็นการตัดสินใจแวะที่แบบปุบปับมากเลยนะ คือขับผ่านยังไม่ได้อะไร วึบเดียวนะคะ แวะเข้ามาทันที ชิมกัน ฟินอ่ะ บรรยากาศดีอ่ะ จริงๆกินอะไรก็อร่อยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหิวหรือว่าไข่เจียวร้านเขาอร่อยจริงนะทุกคนหมดมาก คือกินคลีนมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็น เวลาที่เราจะชิมเครื่องดื่มกันนะวันนี้เราสั่งเป็นเอสปั่นนะคะ เป็นเอสปั่นมาลองชิมกันซิว่าจะเป็นยังไงนะ คือตอนแรกเราอยากกินเหมือนอะไรหวานๆเหมือนแบบนมชมพูนมสดอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าเรามาถึงร้านกาแฟทั้งทีเนาะเราอยากจะรู้ว่า ร้านเขาน่ะ ฝีมือการ ชงกาแฟนะคะ เป็นยังไง เราก็ต้องสั่งกาแฟถูกปะโอเคงั้นเราจะมาลองชิมกันนะคะทุกคน ชิมกาแฟ ดูดเข้าไปนะคำแรก คือมันเข้มข้นดีอะค่ะ แล้ว หวาน มัน เข้มมันกำลังพอดีอะคือปกติถ้าเป็นเอสปั่นอะครูฝ้ายจะไม่ชอบกินที่แบบขมมากๆหรือแบบจืดมากๆนะคะ ก็จะชอบแบบให้เขามีความ ขมในรสกาแฟเขาพอดีอะแล้วก็ปกติเป็นคนกินหวานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าร้านไหนที่แบบว่าทำออกไปทางหวานหน่อยเงี้ยเราก็จะชอบนะ แต่อันเนี้ยเราว่าหวานพอดีอะกำลังพอดี เต็ม10ไม่หักเลยอะดีจริง สำหรับนะคะคลิปรีวิวนะคะแวนาคาเฟ่วันนี้นะคะ ก็ เรียบร้อยโอเคนะคะ เรา happy มากนะคะ เราก็ได้กาแฟอร่อยๆนะคะ กลับไปที่ทำงานด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวกลับไปสอนนักเรียนต่อกันเนาะนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วได้กาแฟแล้วด้วยนะคะ ไม่ง่วงแน่นอนนะคะ ยังไงก็ใครที่แวะผ่านมาทางนี้นะคะ สามารถมาแวะได้เลยนะคะเขามีเพจใน Facebook ด้วยนะ ชื่อว่าแวนาคาเฟ่ภาษาไทยเลยนะคะ ก็เข้าไปกดติดตามได้นะคะทุกคน คุ้มมากๆเลยมีแบบว่า เดี๋ยวเราจะมาแวะอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะแต่งตัวชิคๆมาถ่ายรูปนะคะทุกคน โอเค ไปทำงานแล้ว